ส่องแฟชั่นสี่สาว BLACKPINK มาดูที่คนแรกนะคะ พี่ใหญ่จีซูนี่เลยค่ะ Lady Dior นะคะ เป็นใบที่ผู้หญิงต้องมีจริง ๆ เป็นความฝันของผู้หญิงเลยค่ะ นี่ค่ะตัวที่ 2 นะคะ The Lady 95.22 ค่ะ ตัวนี้จะมีสายสะพายให้ด้วยนะคะ ถือเก๋มากสะพายก็ได้เลิศอยู่ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแซ่บของเรานะคะเจนนี่แบ็คพิงค์นี่ค่ะ Chanel Kelly นะคะ ใบเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กมากค่ะ ถือออกงานได้มีสายสะพายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ Chanel Flap 19 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 26 นะคะ หรือใครอยากได้ไซส์ 30 เราก็มีไซส์ให้เลือกเลยค่ะ มาต่อกันที่น้องลิซ่าคนสวยของเรานะคะ นี่เลยค่ะ Celine Eva นะคะ ใบนี้จะเป็นใบที่น้องลิซ่าหยิบออกมาใช้บ่อยมากเลยนะคะ ต่อกันด้วยใบนี้เลยค่ะ Celine Chain Shoulder นะคะ ดู detail สวยมากและให้ดูตรงสาย ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมน้องลิซ่าถึงหยิบมาใช้ ปิดท้ายกันที่น้องเล็กของเราโรเซ่แบ็คพิงค์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Solferino นะคะ จะเป็นใบนี้เลยที่น้องโรเซ่ใช้นะคะ หรือใครที่อยากได้เล็กกว่าทางเราก็มีให้เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ อยากได้เป็นสีไหนสามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ แถมให้ปิดท้ายนะคะ เราไม่ได้มีแค่กระเป๋านะคะ อย่างรองเท้าเราก็มีค่ะ คู่นี้เลยสีนี้เลยที่น้องโรเซ่ใช้นะคะ เป็น slipper Gucci ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อยากได้สีอื่นสามารถแจ้งได้เหมือนกันนะคะ เราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้อย่างเดียวนะคะ เรามีหลายรุ่นเลย